สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับผมเอกทัสตี้ชื่อนี้มีแต่รถดีๆมานำเสนอนะครับอีกไม่กี่เดือนเราก็จะข้ามปีกันแล้วนะครับเป็นปีใหม่มีคันนี้ไปเที่ยวปีใหม่สบายๆเลยครับคันนี้คือ Hyundai H1 ครับผมจดทะเบียนปี 2012 นะครับและที่สำคัญสำหรับรถคันนี้นะครับที่ลูกค้าจะได้ไปก็คือในส่วนของประวัติเช็คศูนย์ตลอดใช้ไปยาวๆสบายใจได้เลยครับทีนี้เรามาดูกันบ้างว่ารถคันนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับเริ่มต้นจากตัวเครื่องยนต์ก่อนเลยดีกว่าสำหรับเครื่องยนต์ของเจ้าฮุนไดตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ 2,500 ซีซีนะครับพร้อมเกียร์อัตโนมัติ 5 สปีด 174 แรงม้าแรงม้าเพียงพอในการขับขี่แน่นอนครับผมทีนี้เรามาดูรอบๆนะครับเริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยดีกว่าด้านหน้าเราสังเกตนะครับความแตกต่างจากฮุนไดคันอื่นนะครับก็คือเจ้าของเดิมเนี่ยเน้นแต่งความสวยงามโดยการเปลี่ยนกระจังหน้าครับให้ดูสปอร์ตโฉบเฉี่ยวดูวัยรุ่นน่าใช้มากขึ้นนะครับพร้อมทั้งชุด aero part รอบคันนะครับเป็นชุดสเกิร์ตรอบคันเลยอันนี้เป็นอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มนะครับเพิ่มความสวยงามและลงตัวมากเลยนะครับล้ออัลลอยโรงงานและที่สำคัญนะครับยางตัวนี้เป็นปี 2020 ดังนั้นรถคันนี้ครับขับไปยาวๆเลยครับยางอันนี้ใช้ได้อีกนานเลยเป็นของโยโกฮาม่านะครับในส่วนของด้านหลังนะครับก็จะมีในส่วนของสปอยเลอร์ครับแล้วก็ในส่วนของเพิ่มความปลอดภัยด้วยชุดเซ็นเซอร์ 4 จุดนะครับและที่สำคัญพร้อมกล้องมองหลังด้วยนะครับผมมาตามผมมาเรื่อยๆนะครับรถคันนี้จริงๆเป็นรถที่เจ้าของเดิมเนี่ยตกแต่งไว้ดีมากเดี๋ยวมาดูรายละเอียดข้างในกันว่าข้างในเนี่ยน่าสนใจขนาดไหนตามผมมาครับสำหรับภายในของเจ้า Hyundai H1 คันนี้นะครับมีความน่าสนใจมากนะครับเริ่มตั้งแต่ด้านหน้าผมเลยนะครับจะมีในส่วนของอุปกรณ์ที่ทำเพิ่มเติมขึ้นมาถ้าศัพท์เทคนิคเขาจะเรียกว่าเป็นเคาน์เตอร์เตี้ยนะครับก็คือสามารถพักเท้าได้อำนวยความสะดวกต่างๆครับมีระบบ Entertainment ครบครันที่น่าสนใจนะครับด้านนี้สามารถเสียบปลั๊กไฟใช้กับโน้ตบุ๊กได้นะครับผมสวิตช์ตรงนี้นะครับสังเกตเอ๊ะสวิตช์อะไรเอ่ยมาดูกันครับว่ามันคือสวิตช์อะไรเป็นจอกลางครับตัวนี้มูลค่าในการทำไม่ถูกนะครับเพราะเป็นจอแบบไฟฟ้าขึ้นลงไฟฟ้านะครับตัวนี้เจ้าของเดิมผมว่าเขาเป็นคนที่รักรถพอสมควรเลยก็ถึงตกแต่งได้ขนาดนี้นะครับและที่สำคัญในส่วนของเบาะ VIP ที่ทำเพิ่มเติมมานะครับจำนวน 5 ที่นั่งนี้นะครับ 2 ที่นั่งหน้าเนี่ยเป็นที่นั่งแนวกัปตันซีทก็คือสามารถเดินผ่านตรงกลางได้เลยครับผมนั่งสบายมากนะครับเบาะใหญ่เหมือนโซฟาเลยเหมือนนั่งอยู่บ้านเลยครับผมและด้วยคุณสมบัติของช่วงล่างของ Hyundai H1 ที่เป็นแบบ coil spring นะครับทำให้การเดินทางไกลเนี่ยไม่เกิดการเมื่อยล้าแน่นอนครับสำหรับรถคันนี้มันเป็นรถครอบครัวเกรดพรีเมียมนะครับที่น่าใช้อีกหนึ่งรุ่น หลังจากที่เราดูความสะดวกสบายของด้านหลังเรียบร้อยแล้วนะครับผมเรามาดูบริเวณด้านหน้าของรถคันนี้บ้างนะครับผมเริ่มที่ข้างหน้าผมเลยดีกว่า ด้านหน้าผมเนี่ยพวงมาลัยเนี่ยถูกตกแต่งโดยการหุ้มหนังใหม่นะครับแล้วก็ทำลายสปอร์ตเป็นลาย Kevlar เป็นครึ่งๆนะครับ 50-50 ทำให้ดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับสำหรับเจ้าฮุนไดคันนี้ และที่สำคัญอุปกรณ์ทุกส่วนครับไม่ว่าจะเป็นแผงคอนโซลหน้าชุด ควบคุมกระจกด้านข้างทั้งซ้ายขวานะครับถูกตกแต่งด้วยลาย Kevlar ทั้งหมดเลย อันนี้สวยงามมากนะครับ และในส่วนสำคัญสำหรับด้านหน้าตรงนี้ก็จะมีในส่วนของจอแสดงผลเป็นจอ Android นะครับ สามารถเชื่อมต่อคือแชร์ Wi-Fi จากมือถือเราเชื่อมต่อใช้เปิด YouTube ดูเน็ต เปิด Google Map ทำได้ทุกอย่างครับสำหรับจอตัวนี้นะครับผม ด้านหลังของผมนะครับ ทั้งเบาะซ้ายขวาตัวนี้ถูกตกแต่งขึ้นมาใหม่นะครับหุ้มหนังอย่างดีเลย มีความหนานั่งนุ่มสบายมากครับ และก็จะมีในส่วนของด้านบนนะครับ ตัวนี้ผมชอบนะ ผมชอบรถทุกคันที่มีก็คือในส่วนของกระจกตัดแสงอัตโนมัติครับสำหรับเจ้าฮุนไดคันนี้ถือว่าให้อุปกรณ์อำนวยความสะดวกต่างๆ มาครบครันจริง ๆ ทีนี้เรามาดูสมรรถนะของเขาบ้างครับ ไปทดลองขับกันครับผม สำหรับคนที่ชอบความเร็วหรืออัตราเร่งดีๆ ก็อาจจะไม่ได้ตอบสนองตรงนี้นะครับ แต่ว่าในกลุ่มรถครอบครัวผมว่าเป็น รถที่ตอบสนองในการขับขี่ค่อนข้างจะดี ด้วยเครื่องยนต์ดีเซล 2,500 แล้วก็แรงบิดที่เกือบ400 นิวตันเมตรเนี่ย ผมว่ามันก็ตอบสนองในการขับขี่ได้อย่างเต็มที่นะครับ แล้วก็ระบบช่วงล่างก็ดีทำมาดีเลย ถ้าเปรียบเทียบกับ รถ กลุ่มนี้หลาย ๆ ตัวนะครับ คือถ้าคุณสมบัติประมาณนี้นะครับ ต้องเป็นรถที่ราคาร่วมๆเกือบ2 ล้านบาทครับ เพื่อได้ประสิทธิภาพขนาดนี้นะครับ สำหรับเจ้า Hyundai H1 เนี่ยผมว่ามันตอบโจทย์กับคนที่ต้องการรถครอบครัวในราคาประหยัด แล้วก็ตอบโจทย์เรื่องสมรรถนะในการขับขี่ดีเลยทีเดียว อัตราเร่งดีครับ อัตราเร่งดี สำหรับเกียร์ตัวนี้มีโหมดบวกลบให้ด้วย เพิ่มความสนุกในการขับขี่นะครับ ตอบสนองได้ดีขึ้น แต่ก็ต้องเขาเรียกศึกษาพฤติกรรมในการขับขี่ของรถคันนี้นิดนึงนะครับ เพราะว่า ด้วย ลักษณะที่เป็นรถตู้ อาจจะให้อาการโยนตัวนิดนึงเล็กน้อยในความเร็วสูงนะครับ แต่ภาพรวมสำหรับรถคันนี้ดีครับ สำหรับตอนนี้นะครับทาง Trusty Auto Trade นะครับผมเสนอราคาเร้าใจอีกแล้วครับ รถ Hyundai H1 จดทะเบียนปี 2012 นะครับ เสนอราคาอยู่ที่ 589,000 บาท พร้อมรับของสมนาคุณจากทาง Trusty Auto Trade มูลค่า 40,000 บาทนะครับ รับการเครื่องเกียร์ให้นะครับ 1 เดือนเต็มครับ พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 1 ปีเต็มนะครับ ข้อเสนอเร้าใจแบบนี้ที่ Trusty Auto Trade ที่เดียวเท่านั้นครับผม วันนี้สำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับทุกคน